สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ประจำเดือนกันยายน 2567 นะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายนนั่นเองค่ะ ก็ EP นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ค่ะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองค่ะก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวตุลเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าในอดีตที่ผ่านมาค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณเจออะไรมาบ้างนะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ ขอดูอดีตหน่อยค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ The Magician ค่ะ ไพ่10ดาบนะคะ ไพ่10ถ้วย และเป็นไพ่6ดาบค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาววันพุธ หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่ มันรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลบางคนเนี่ยเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ จบในที่นี้อาจจะจบความสัมพันธ์จากการเป็นครอบครัว จากการเป็นสามีภรรยา แต่ยังทำหน้าที่ของพ่อและแม่นะคะ อยู่นะคะเนาะ เหมือนกับจบอีกหน้าที่จบอีกหนึ่งสถานะความสัมพันธ์ เพื่อไปเริ่มอีกสถานะความสัมพันธ์แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ บางคนนะคะมีความสัมพันธ์เก่าๆ ความสัมพันธ์ที่จบลงไปแล้ว วนเวียนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือบางคน ยังต้องประคับประคองนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไปทั้งที่ ยังมีปัญหาที่ยังแก้ไขไม่ได้ คาราคาซังนะคะ อึดอัดไหมอึดอัดค่ะ แต่ยังไม่สามารถที่จะละทิ้ง นะคะ หน้าที่และความรับผิดชอบนี้ไปได้ แบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมานะคะ ของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าบรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงเดือนกันยายน 2567 นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่ The Star นะคะ ไพ่ Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ The Fool นะคะ และเป็นไพ่10ไม้เท้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์สถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้นะคะ ไม่มองว่าสำหรับคนที่ยังมีภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอะตัวคุณยังคงแบกอยู่นะคะ แล้วก็พยายามใช้ชีวิตให้ได้ดีมากที่สุดนะคะ ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีคุณอาจจะไม่ได้พร้อมหรอกในการใช้ชีวิตคนเดียวนะคะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณยังมีความรับผิดชอบกับ เขาเรียกว่า ภาระหน้าที่ที่ต้องแบก คุณยังมีความรับผิดชอบ แต่ในเรื่องของความรักอะค่ะ ไม่รู้สึกว่าตัวคุณจะไม่ได้ใส่ใจ ไม่ได้สนใจขนาดนั้น คุณจะโฟกัสภาระความรับผิดชอบ แล้วก็หน้าที่ของตัวเองเป็นหลักนะคะแล้วพยายามใช้ชีวิตแบบนี้มากกว่า ไม่รู้สึกว่า energy ที่ขึ้นมาค่ะ ของชาวตุลในเดือนนี้เป็น energy ของคนที่เขาเรียกว่า กลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะ แล้วก็ยังต้องแบกรับอุปสรรคปัญหาภาระหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่อย่างหนักหน่วงเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็พยายาม balance ชีวิตให้ได้ดีมากที่สุดอะ เพราะว่าคุณยังไม่ได้หมดหวัง กับชีวิตของคุณน่ะ คุณยังคาดหวังชีวิตที่มันดีขึ้น คุณยังคาดหวัง ความสัมพันธ์ในอนาคตที่อาจจะเจอ แต่เจอเมื่อไหร่ก็ไม่รู้แหละ แต่ณตอนนี้ปัจจุบันนี้เราต้องเข้มแข็งให้มากที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ในเรื่องราวของความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ คนทั้งคู่คิดและรู้สึกอย่างไรต่อกัน ขอดูของชาวตุลก่อนนะ ขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีตุลลัคนาตุลค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลคุณคิดและรู้สึกอย่างไรกับคนคนนั้นมาดูกันนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่ควีนถือไม้เท้าค่ะ 3ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่สเตรนจ์ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีกุมลัคนากุม มีชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาค่ะ คุยกับใครก็ได้นะ ไม่อาจตามหน้าไพ่สำหรับชาวตุลนะคะ คุณคิดแล้วรู้สึกอย่างไรกับคนคนนี้ คุณรู้สึกเหนื่อย นะ เหนื่อย เหนื่อยค่ะ เหนื่อยมากด้วยนะคะ แต่ยังคงต้อง มี แต่ยังคงต้องดูแล แต่ยังคงต้องแบบมีความเมตตา มีความกรุณา ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย นะ รู้สึก เขาเรียกว่าอะไรอะ รู้สึกยากที่จะ ที่จะปรับตัวเข้าหากัน ในเรื่องของความรู้สึกคุณรู้สึกว่ามันยาก คุณรู้สึกว่ามันเหนื่อย ต้องเหนื่อยมากๆแน่ๆนะคะ แต่ ถ้าหากว่าเป็นในคนที่ยังมีภาระความรับผิดชอบร่วมกัน คุณคาดหวังความ ร่วมมือ การให้ความร่วมมือ นะคะ คุณไม่ได้โกรธ ไม่ได้เกลียดนะ แต่มันค่อนข้างที่จะเป็นความหนักและอึดอัดใจ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่ชาวราศีตุลลัคนาตุลคิดถึงนะคะ คนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะคะ ไพ่ Empress อัศวินถือดาบนะคะ และเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ คนที่คุณคิดถึง คนคนนั้นอาจจะเป็นชาววันศุกร์นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินค่ะพฤษภกันมังกรธาตุลมมิถุนตุลกุมธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ เขารู้สึกยังไงกับคุณ เอาจริงๆแล้วเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ แต่บางครั้งบางทีเขาก็รู้สึกว่า คุณน่าหงุดหงิด นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่ามันมีทัศนคติหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันไปด้วยกันไม่ได้อะแต่ถ้าถามว่าเขาอยากจะ เขาเรียกว่าถ้าหากว่าเขาเลือกได้อะเขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณนะเขาอยากเริ่มนับหนึ่งใหม่เอาใหม่ปัญหาต่างๆเนี่ยเรา อยากที่จะแก้ไข ปรับปรุงแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่กันไหมอะไรประมาณเนี้ยเพราะเขายัง มองว่าคุณคือผู้หญิงหรือผู้ชายที่ดีที่สุดมากๆเลยในชีวิตเขา ที่มีอยู่ณตอนนี้ปัจจุบันเนี้ยเขาไม่ได้อยากที่จะเสียหรือไม่ได้อยากที่จะปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะประมาณนี้อันนี้ก็คือความคิดและความรู้สึกของคุณและเขาที่มีต่อกันนะคะซึ่งสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไรนะไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกนะคะได้เป็นไพ่7ดาบค่ะ ไพ่ Hermit นะคะ น่าจะคุยกับชาวราศีกันลัคนากันนะคะ3เหรียญค่ะ และเป็นไพ่2เหรียญนะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะในส่วนของเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์แน่นอนค่ะมันยังมีการไปไปกลับกลับมันยังมีการพูดคุยหารือนะคะยังคงประคองความสัมพันธ์นี้ไปได้แต่มันจะไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่เป็นในเรื่องราวของ เขาเรียกว่ากลับมาดีเหมือนเดิม อย่างที่บอกอะค่ะว่าตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมามีคุณอาจจะจบสถานะของการเป็นคู่รักสามีภรรยาแล้วเปลี่ยนสถานะมาเป็นเพื่อนมาเป็นพ่อและแม่อะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะสำหรับ energy ของเดือนนี้ที่ไพ่ขึ้นมาชัดๆนะซึ่งหมายมองว่ายังมีการช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันแต่ พูดคุยกันได้นะคะแต่การที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมแบบ Happy Ending เนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้มีพลังงานตรงนี้ขึ้นมานะคะชาวตุลเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลขอคำแนะนำค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะได้เป็นไพ่10เหรียญนะคะ ไพ่ Chariot ค่ะ ไพ่8ถ้วยนะคะ และเป็นไพ่7ถ้วยชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ สิ่งที่ไพ่จะแนะนำในเรื่องราวของความรักในช่วงเดือนกันยายนไพ่บอกว่าให้โฟกัสในเรื่องราวของความสุขส่วนใหญ่เป็นหลัก ดังนั้นความสัมพันธ์ที่ มันไม่เติมเต็มสิ่งที่คุณจินตนาการ สิ่งที่เป็นอยู่มันไม่ได้ดีคุณก้าวขาออกไปได้เลยถ้าหากว่า มันไม่ใช่ สิ่งจำเป็นหรือความสามารถที่จำเป็นที่จะต้องรักษาไว้ นะคะโฟกัสเรื่องงานนะคะโฟกัสเรื่องเงินโฟกัสเรื่องความสุขของตัวเองและครอบครัวของตัวเองเป็นหลัก อะไรที่ไม่ใช่ไม่ดีต่อใจ นะคะคุณสามารถที่จะเดินออกมาได้เลย มันอาจจะยากในก้าวแรกแต่มันรู้สึกว่าก้าวต่อๆไปมันต้องแข็งแกร่งแล้วก็แข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะชาวตุลเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูค่ะขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดนะคะหรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ